วันนี้ตวงจะพามาทำหมอนสมุนไพรช่วยในการนอนหลับง่าย ให้หลับสบายตลอดคืนค่ะ เริ่มจากสมุนไพรหลัก ใบเตยหอมสดชื่น ตะไคร้ช่วยผ่อนคลาย และขมิ้นแห้งเพิ่มความอบอุ่น บีบใบเตยเบาๆ กลิ่นหอมจะฟุ้งทันที จะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายค่ะ กลิ่นตะไคร้นี้จะช่วยลดความกังวลทำให้จิตใจสงบลงค่ะ ส่วนขมิ้นแห้งนั้นช่วยปรับสมดุลทำให้อบอุ่น และนอนหลับได้ลึกขึ้นค่ะ เมื่อรวมกันแล้วกลิ่นจะหอมละมุน สดชื่น และผ่อนคลายไปพร้อมกัน จากนั้นนำสมุนไพรใส่ลงในถุงผ้าฝ้าย เพื่อให้หอมซึมออกมาได้เต็มที่ เย็บปิดปากถุงให้เรียบร้อย ป้องกันสมุนไพรหลุดออกมา หมอนสมุนไพรแบบเล็กๆ นี้ สามารถวางในปลอกหมอน หรือพกไว้ใกล้ตัวก็ได้นะ เมื่อวางใกล้ศีรษะ กลิ่นหอมจากสมุนไพรจะช่วยให้จิตใจสงบลงทำให้นอนหลับง่ายขึ้น หลับลึก และตื่นมาสดชื่นกว่าเดิม นี่คือหมอนสมุนไพรง่ายๆ ที่ตวงอยากให้ลองทำกันค่ะ รับรองหลับสบายแน่นอน สวัสดีค่ะ